สวัสดีค่ะ รอใส่บาตรกับบรรยากาศเช้านี้นะคะ ที่ห้าแยก แม่ทองสุกก็มาก่อนนิดแล้วนะคะ ค่ะ เมื่อคืนนะคะ เราก็ไปสวดมนต์นะคะ เมื่อคืนนี้นี่ก็ไม่ได้ไปวัดป่านะคะ ไปวัดบ้านนะคะ เนื่องจากวัดป่านะคะ ก็เพื่อนๆติดภารกิจเยอะนะคะ ก็ไปวัดบ้านนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ไปร่วมสวดมนต์แล้วก็ขึ้นมานะคะค่ะ ก็ประมาณชั่วโมงกว่านะคะค่ะ เกือบ2 ชั่วโมงค่ะ ก็ได้บุญร่วมกันนะคะ FC เมื่อคืนนี้นะคะ แม่ๆที่วัดบ้านนะคะ เยอะนะคะเมื่อคืนนะคะค่ะ ร่วมกันสวดมนต์นะคะ วันพระ วันนี้เราก็รอใส่บาตรที่หน้าบ้านนะคะค่ะมาดูว่านี่ได้อะไรนะคะใส่บาตรเช้านี้ ปลาซิวนะคะ หมกปลาซิวนะคะค่ะหมกปลาซิวเพราะว่าฝนตกปลาลงนะคะ ของน้านะคะ แบ่งมาให้นี่ก็เลยได้มาทำบุญนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คิดว่าพระวัดบ้านจะมาก่อนนะคะ แต่ว่าวัดป่ามาก่อนนะ เกินคาดนะคะ รอใส่บาตรด้วยกันนะคะ อ๋อ มาพร้อมกันเลย พร้อมกันเลยนะคะ พร้อมกันเลย วัดป่าวัดบ้านนะคะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุนะคะ สาธุบุญร่วมกัน ก็ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ สาธุ สาธุค่ะ แม่สายก็ไปวัดนะคะ วันนี้ นี่ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าติดภารกิจนะคะ วันนี้ จะไปดูวัวแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยยางเนาะค่ะ สาธุ สาธุบุญร่วมกันนะคะ FC เช้านี้ที่ห้าแยกนะคะ ค่ะ สาธุ สาธุบุญร่วมกันนะคะ ร่วมส่งกำลังใจนะคะ วันนี้ป้าก็ไปเยี่ยมลุงนะคะ ที่นครพนมนะคะเนาะ ก็นี่ก็ร่วมส่งกำลังใจนะคะ ไปเยี่ยมลุงด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ลุงสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้กันนะคะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ